ครับก็สวัสดีนะครับ ก็มาพบกันที่ทะเลหลวงสุโขทัยนะครับ ก็มาเฝ้า ปลาใหญ่ เช่นกระโห้ เป็นกระโห้เทศหรือกระโห้ อินเดียนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะมาพูดถึงกระโห้นะครับ ปลากระโห้อินเดียเนี่ย เขา มาอยู่ใน ทะเลหลวงสุโขทัยเนี่ยเยอะมากนะครับ ในจังหวัดสุโขทัยเนี่ยมี น้ำเข้าออกหลายด้านนะครับ แล้วเขาสามารถออกลูกได้เอง ปีหนึ่งเนี่ยก็จะโตได้ประมาณ 4-5 โลนะครับ แล้วก็ เขาเนี่ยปลากระโห้ประเภทนี้ เขากินได้ทั้งลูกปลาเล็กๆ แล้วก็ทั้งเหยื่อ กินได้แบบทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับ พูดง่ายๆนะครับ เหมือนเขาด้านในปากในคอเขาเนี่ย เหมือนมีฟัน อยู่ด้านในด้วยนะครับ เพื่อกินลูกปลานะครับ เวลาเขาดูดเหยื่อเขาจะ พ่นดูดพ่นดูดพ่นอยู่แบบนี้นะครับ เรา ก็ใช้เม็ดโฟมเม็ดใหญ่ นี่เม็ดโฟมเม็ดใหญ่หน่อย นะครับ แล้วตัวเบ็ดก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนเหยื่อนะครับ เหยื่อที่ใช้ เนี่ยเขาก็เป็นประเภทเหมือนพวกปลาตะเพียนนะครับตะเพียน เขาก็ นำเข้ามาเหมือน เอามาขยายพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยเหมือนพวกปลาตะเพียน นวลจันทร์ยี่สก อะไรประเภทนี้นะครับเนี่ยครับ เหยื่อก็นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เหยื่อเขียวทั่วไปของเรานะครับ แต่เป็นเหยื่อหอมนะครับ หอมนมเนยครีม ก็อาจจะมีกลิ่นนมแมวผสมบ้างนะครับ เล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่เน้นนมเนยครีมนะครับ ก็เหยื่อเนี่ยผมก็จะใส่ลำเหมยขนมปัง แบบเหยื่อเขียวนะครับ ขนมปังเขียวสูตรเขียวทั่วไป แยมโลนะครับมะขวิดก็ได้ ใส่ได้หมดนะครับ แต่ขอให้หอมนะครับ หอมนวลๆนะครับ คือ จะกินไวมากนะครับ ถ้าหอมนวลๆถ้ามีตัวเข้ามาขึ้นเนี่ย เขาจะเข้ามากินเร็วมาก ก็ บางวันนี่ก็เข้ามา 4-5 ตัวนะครับ แบบโซนบริเวณเนี้ยอาจจะได้คนละตัว2ตัว หรือรอบๆเนี่ยบางวันก็อาจจะกินเป็น10กว่าตัวนะครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ มีตั้งแต่ไซส์ 4-5 โลจนถึง 40-50 โลนะครับ แล้วแต่ว่าเรา จะเอาตัวได้หรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับบรรยากาศ ที่เราตกเราก็วางด้านบนได้ นะครับ ผมก็นอนอยู่ในร่ม กลางร่มเอา ก็มีต้นไม้บ้างนะครับ แต่มาไม่ทันหน้าที่มีต้นไม้เราก็มานั่งชิวๆแบบนี้นะครับ มานั่งรอฟังเสียงลอก นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับปลาพวกนี้ถ้าเข้ามาในกินง่ายมากครับ ผมก็มี ประสบการณ์เรื่องกินคามือตัวเดียว <laughs> ตัวแรกในชีวิตเหมือนกันครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาตามชมกันเลยครับ ว่า จะประสบความสำเร็จไหม โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผลงานมียังไงเดี๋ยวผมลงให้ชม อีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณมากครับผม